สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง พระครูแจ้เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางและผู้ช่วยเจ้าอาวาสพายเรือรับบิณฑบาตทางน้ำเนื่องในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองห้าหกเจ็ด ที่บริเวณสระกลางน้ำวิหารหลวงปู่กิ่มวัดบางพลีใหญ่กลางตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณด็อกเตอร์พระครูแจ้เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางและผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางพายเรือรับบิณฑบาตทางน้ำเนื่องในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองห้าหกเจ็ด โดยมีดรวีสุดารุ่งเรืองนายกอบตบางพลีใหญ่พันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์อดีตรองผู้กำกับภูธรจังหวัดชลบุรีนายชโอดรุ่งเรืองอดีตนายกอบตบางพลีใหญ่สมุทรปราการและประธานไวยาวัจกรนางเจียมรุ่งเรืองอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางพลีตลอดจนผู้นำท้องถิ่นคณะไวยาวัจกรคณะกรรมการวัดเจ้าหน้าที่อบตบางพลีใหญ่ทีมแพทย์พยาบาลจากศูนย์แพทย์ชุมชนวัดบางพลีใหญ่ข้าราชการตำรวจสภ.บางพลีอุบาสกอุบาสิกาคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งทางเรือแด่พระสงฆ์โดยท่านพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางได้กล่าวว่ากิจกรรมทำบุญตักบาตรทางน้ำบริเวณสระกลางน้ำวิหารหลวงปู่กิมเนี้ยทางวัดบางพลีใหญ่กลางร่วมกับคณะสงฆ์ไวยาวัจกรและคณะกรรมการวัดบางพลีใหญ่กลางได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยกำหนดให้มีการพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในช่วงเช้าของวันลอยกระทง ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน